ทำยังไงดีคะก็มีแค่สวดมนต์ไปก่อนและไต่ด้วยการไต่ระดับต่อไปก็คือเข้าสู่วิปัสสนากรรมฐาน
ครับ ครับ
และนำกลับมาปฏิบัติที่บ้านจะนั่งก็ได้จะเดินก็ได้จะอยู่คนเดียวจะทำยังไง
เป็นบุญที่ไม่ต้องลงทุนครับ
มันไม่เสียเงินนะคะทุกคนแต่ถ้าใครบอกว่าหลังจากที่ว่าอำนาจของการทอดพระไตรคืออะไร
ครับ
คนที่ไลน์มาค่ะไม่ว่าจะเจ็บไข้ได้ป่วยเรื่องอะไรแล้วแต่มีคนบางคนชื่ออะไรนะคะที่เขาบอกว่าอาจารย์เขียนให้ตรงข้างหลังเขาอะเขาปวดหลังอะนอนไม่ได้เลยเขาบอกหลังเขาอะดีขึ้นแบบ 80-90% แล้วก็คือเขาเป็นโรคปวดหลัง
เรื่องจริง
ครับอืม
เฮียก็เป็นเฮียก็หายเฮีย
ครับ
อาจารย์ออสเขาก็หายจากอาการโรคปวดหลัง
ใช่ครับ
เพราะนั้นว่ามันเกี่ยวกับวิญญาณเนี่ยค่ะ วิญญาณเนี่ยมันจะตัวร่อนจ้อนภพภูมิมันจะต่ำ ถ้ามันได้รับพระไตรมันจะเป็นเสื้อผ้าหน้าผมให้เขาแต่วิญญาณที่ไม่ดุร้ายหรือวิญญาณ โอปติกะที่ดีเขาก็จะได้รับพระไตรไปผุดไปเกิดแต่วิญญาณที่มาจากขุมนรกอัน
ครับ
ไหนก็แล้วแต่มันจะทำให้เขาได้รับผ้าไตรห่ม เป็นเสื้อผ้าหน้าผมก่อนไปภพภูมิใหม่เพราะว่าอาจารย์เคยตกลงไปในนรก ที่เกี่ยวกับกาเมก่อนได้มาเป็นอย่างนี้นะคะนอนทุกวันแม่งก็ลงไปแต่นรกไปทำไมก็ไม่รู้ผ้าก็ไม่มี
ดูสิครับดูสิครับ
นมเนมอะไรคือโป๊หมดเลยเพราะว่าเคยติดกรรมกาเมเคยเป็นผู้ชายที่เจ้าชู้มากหลังจากที่
ดูสิครับ
ก่อนจะมาเป็นแบบอยู่ดีกินดีหรือว่ามีบารมีค่ะจะต้องใช้กรรมกลางคืนก็จะต้องเตรียมตัวละเพราะว่าจะห้อยอยู่ที่ล่าง แค่ส่วนของแขนกับช่วงบน จะติดอยู่กับช่วงหน้าอกที่ไม่หลุดคือหยินและหยางยังปกติแต่ข้างล่างหลุดไปตั้งแต่ช่วงเอวลงไปนี่ห้อยอย่างเงี้ย
อ๋อ
ห้อยอย่างเงี้ยทุกคืนจนกระทั่งว่าให้มันหลุดลงไปเลยมันจะไปที่ไหนปรากฏมันไปนรกแล้วเสื้อผ้าเราไม่มีแล้วเลยไปถวายพระไตรให้ตัวเอง
โอ้
อ๋อ
<laughs> เราขออุทิศส่วนกุศลให้กับดวงจิตดวงวิญญาณกายทิพย์ของข้าพเจ้ากฤษณาสุยะมงคลที่ตกอยู่ในศีลในนรกศีลผิดศีลข้อ3หลังจากนั้นก็มีเสื้อผ้าไม่ว่าจะออกไปเป็นกายทิพย์ยังไงก็จะมีเสื้อผ้าติดไม่งั้นอ่ะ
ที่มาที่ไป อืม สาธุ
อืม
มันเหมือนกับเราต้องไปใช้กรรมก่อนที่คนที่จะขึ้นมาเป็น ชีวิตดีอะค่ะที่ต้องตกระกรรมลำบากนู่นนี่นั่นนอนไม่ได้ผีเยอะไปหมด ฆ่าปลาปลาก็มีแต่หัวเป็นปลาตัวเป็นคนเสื้อไม่ใส่นั่งเอามีดกรีดหน้า
อืม
อือฮึ
เพราะตอนเด็กไม่รู้ไงแบบ
อืม
ครับ
เวลาแม่ให้มาก็ต้องกรีดเอาไส้ออกเอาไส้ออกก็ไม่ได้อยากมันเป็นจำนวนตั้งแต่8ขวบจนถึง10 11 12ขวบ หลังจากที่เข้าอยู่กรุงเทพแล้วมันก็ไม่ได้ทำจุดนี้ แต่ว่าในสิ่งที่พอจะมาเป็นเขาให้เราใช้อ่ะ
ครับ
พออายุ13 จะต้องแบบเป็นคนที่พิเศษมันจะเริ่มสร้างบารมีแล้ว
ครับ
นอนก็ไม่ได้นอนก็จะต้องมีวิญญาณมารบกวน มันจะแบบเหมือนหลุดออกไปแต่ กรรมกาเม
อืม
แล้ววันหนึ่งมันก็มีคนแก่สะพายย่ามมา เอา ไม้ค่ะตอกหูไว้ตอกด้วยไม้จันทร์ ไม้จันทร์นะมันจะหนาแล้วก็ตันนะคะเขาใส่ในหูแล้วตบปึ้งทะลุนี่แล้วตื่นมาร้องไห้ บางวันก็นั่งมาว่า จะให้เราสวดมนต์บังคับยังไง ผีนี่จะต้องไม่ซ้ำหน้าผีที่เราจะต้องเป็นผีวิญญาณที่ ผมยาวหน้าเป็นยังไงเล็บมือมาข่วนเนี่ยมันเหมือนเสมือนจริงทุกอย่างเพราะนั้นว่าตั้งแต่13 14มาได้นอนตอนวันที่ครบ19ปี
อืม
6 ปี
นั่นนะเราไม่ได้นอนเลยถ้านอนโซฟาเราก็จมลงโซฟาเสื้อผ้าก็ไม่ได้ใส่มีสัตว์เดรัจฉานตามไต่ตามขา
ครับ
เพราะนี่คือหลุมกามี
ครับ
แล้วเคยลงไปกับหลวงพ่อจรัญลืมรองเท้าครั้งหนึ่งตอนที่ปฏิบัติธรรมแล้วก็ ปฏิบัติธรรมกรรมฐานแล้วพอจะมาเป็นแบบเนี้ยเขาให้เข้าไปหาไปดูในหลุมกาเม หลุมกาเมนี่จะมีแต่น้ำเลือดน้ำหนองที่มันเหนียวเหมือนโคกลาดอะ
อืม
แล้วไอ้เราก็ไปทั้งชุดขาว ที่เราหลับอยู่แล้วไปทั้งชุดขาวแล้วชอบใส่กางเกงปฏิบัติธรรมอะค่ะแล้วก็ไปทั้งชุดขาวแบบกางเกงแต่รองเท้าไม่ได้ใส่ พอไม่ได้ใส่เนี่ยมันเหยียบพื้นเนี่ยเรารู้เลยว่ามันเหนียว พอมันเหนียวเนี่ยสมาธิเราไม่ดีละถามว่า หนูกลับได้ไปเอารองเท้าก่อนได้ไหมหนูกลับก่อนได้ไหมแต่ระหว่างที่เราผ่านอ่าง กระทะอะค่ะ มันจะมีแต่ไฟกระทะที่ส่องเป็นทางแล้วก็น้ำเหนียวหนึบหนึบหนึบมาค่ะมันไม่สบายเท้าก็เลยขอกลับได้ไปครึ่งทางระหว่างจะหันกลับมันก็มีหลุมเนี่ยค่ะที่ขึ้นมาเป็นยืดยืดแล้วก็จับเสื้อจับผมดึงผมแล้วก็แกะออกมันเป็นเหมือนเมือก เมือกหลุมเนี้ยก็คือเฉพาะผิดศีลข้อ3เท่านั้น
กาเม
อย่าคิดว่าจะรอดนะคะไม่ว่าปลาตัวเดียวก็ยังต้องมาเอา คืนแล้วมันก็มีเรื่องหลังจากที่ได้ มีชื่อเสียงแล้วก็ได้มีโอกาสไปบรรยายที่ม.ศรีปทุม ก็มีผู้ชายคนหนึ่ง เขาตาบอด ตาบอดนี่เขาก็บอกว่าจะให้อาจารย์เล่าหรือคุณจะเล่า
ครับ
ว่ามันเกี่ยวกับสัตว์ที่คุณได้ฆ่าไปในชาตินี้เขาบอกว่า ผมขอเล่าเองผมตอนเด็กอายุม.1 ชอบเอาปลามาแล้วก็กรีดควักไม่ใช่กรีดเอาปลาทองในตู้ที่แม่เลี้ยงไว้ตัวหัววุ้นแล้วก็ควักลูกตาออกมา แล้วก็มันเลือดมันไหลหัววุ้นมันตัวใหญ่ก็ลูกตามันก็ไหลเขาก็ด้วยความตกใจเขาก็เลยโยน
กับที่เดียว
ลงน้ำคลอง
โอ้โห
ให้มันบ้านเป็นบ้านแบบชานเป็นคลองไงคะ
ครับ
แล้วหลังจากม.3
ตายเลย
เพื่อนปาลูกดอกปึ้ง กฎแห่งกรรมเกิดขึ้นการคือการกระทำ
อืม
กรรมคือการกระทำ
กรรมคือการกระทำ
ครับ
หลังจากนั้นเขาขว้างลูกดอกเพื่อนปาลูกดอกปึ้งอันแรกเฉียดไปอันที่สองเข้าลูกตาปึ๊กแทงเข้านี่เลย
อือหือ
หลังจากที่แทงเข้าลูกตาปุ๊บ เขาเฉียดตาดำเข้าโรงพยาบาล
ครับ
รักษาตา
ครับ
แต่พอวันที่ครบ25 ปีขับรถ
มันยังตามอยู่
มันยังตามอะค่ะข้างเดียวกันเลย
อืม
หลังจากที่เขาบอกว่าขับรถประสบอุบัติเหตุ
ครับ
ขาที่ขาแว่นตาแทงเข้าตา
ครับ อืม
ทีนี้ต้องหมอต้องควักตาเหมือนปลาเดียเลย เราก็คิดว่ามันไม่มีอะไรที่จะหนีพ้นไปได้เพราะนั้นว่าพยายามนะคะว่าถ้ามาอยู่เส้นทางนี้แม้ว่ามันจะน่าเบื่อน่าอะไรแต่ว่ามันหนีไม่ได้ที่เราจะต้อง ทำบุญทำกุศลและรักษาศีลให้ดี
คือมัน
ถ้าเรามัวแต่ไป หลงเพลินกับกิเลสไม่ดึงจิตดึงใจ ถ้าไปทำให้ใครเสียใจอีกหรือว่าไปทำให้คนเดือดร้อนไปคดไปโกงทำให้คนเดือดร้อน พอมันถึงเวลาให้ผลไม่ว่าจะชาตินี้ตามทันหรือไม่ว่าไม่ทันชาตินี้ก็เป็นชาติเนี้ยอย่าอดควรเพราะแต่ละคนน่ะมันจะเจอแต่เรื่องเด็ดๆทั้งนั้นนะคะ เพราะนั้นว่าแต่ละอย่างอ่ะ กรรมคือการกระทำ
แต่ว่า
ผู้ชายคนนี้ก็ตาบอดแบบถาวรเลยนะ
โอ้โห
ก็เหมือนกับว่าอาจารย์ครับอดีตแก้ไขไม่ได้นะแต่บอกทุกคนว่าปัจจุบันและอนาคตเนี่ยเราสามารถสร้างได้
มันสร้างได้แม้แต่ตอนที่เราใช้กรรมอ่ะ
อย่าไปยึดกับ ครับ
อย่างน้อยใช้ไปด้วย
แล้วสร้างกรรมใหม่ไปด้วย
มี บุญอ่ะมันมาช่วยเหลือตัดรอนมี 10 เรื่องอาจจะเหลือ5
ใช่
เรื่อง
ใช่ครับ
ครับ
ใช้อยู่แต่ว่าใช้แบบย่อลง
ครับ
ครับ
เรื่องหนึ่งอาจจะอยู่กับเราไม่นาน
ครับ
ใช่ครับ
รู้สึกว่าเรารู้สึกเราปล่อยเร็วเพราะนั้นว่าเรื่องทุกเรื่องที่เกิดขึ้นอ่ะถ้าใคร
ครับ
มอง กรรมให้เป็นธรรมมันจะทำให้ตัวเองอ่ะสว่างค้นพบอะไรหลากหลายแต่ไม่ควรข่มผู้อื่น
ใช่ครับ
ครับ
ครับ
ธรรมะไม่ใช่สิ่งที่เอาไปข่มบุคคลใดบุคคลหนึ่ง
ใช่ครับ
สังเกตที่อาจารย์ไปไหมอาจารย์ไม่เคยบอกว่าอาจารย์เอกไปสแกนกรรม
ใช่ครับ
ไม่เคยเล่าว่าตัวเองเป็นใคร
ตัวเองเป็นใครบุคคลธรรมดาคนหนึ่ง
ถ้าเจอพระที่เทศเก่งจะนั่งฟังอย่างตั้งอกตั้งใจ
ใช่ครับ
อยากฟังพระหรือผู้รู้ผู้อะไรก็แล้วแต่พูดไปเหอะเราอยากฟัง เพราะเราอ่ะมันมีเฉพาะอย่างนี้แต่เราอยากหา ผู้อื่นที่มีธรรมสูงกว่าเรา
ครับ
เราอยากเจอครูบาอาจารย์ที่มีสภาวะธรรมสูงกว่า
ถูกทำ
ภูมิธรรมให้มันสูงกว่าเพราะนั้นว่า มีนิดเดียวก็ไม่ได้หมายถึงว่าจะทำให้เราแบบดีได้สะพานนี้ยังไม่จบ
ครับ
ใช่ครับ
ในเรื่องของการเดินนะคะมันยังไม่จบ ชีวิตเรายังไม่จบเราอาจจะพลาดตอนไหนก็ได้
ครับ
ครับ
ถ้าพลาดมาเมื่อไหร่ ก็นั่นอ่ะ
เจ้าหนี้
ซ้ำเติมตัวเอง
เจ้าหนี้มาเลยครับมาครับคิดบินครับอาจารย์
นะคิดบินวีวี
ทัวร์ลง กฐินมาอีก
ที่พูดนะที่พูดนี่คือตัวเองนะครับ
นะคะ
บินมาแล้วครับ
นี่แหละค่ะถึงบอกว่า เวลาเราเจ็บไข้ได้ป่วยณปัจจุบันถ้าเราสวดมนต์เราก็ขอให้ว่า ถ้าเราทำคนเราก็ขออโหสิกรรม ถ้าเราทำปลาหรือสัตว์ต่างๆหรือหมูหมากาไก่ทำเอารถทับหัวแมวหัวหมากาไก่ได้เชือดคอก็ขอให้อโหสิกรรมมันมีน้องอีกคนหนึ่งที่เป็นมะเร็งตรงกล่อง
ครับ
ตรงคอตรงเป็นตอนแรกก็เป็นไทรอยด์
ครับ
อืม
แต่เขาบอกว่าตอนที่เขาฆ่าไก่อ่ะเขาปาดตรงจุดเนี้ย
ครับ อืม
แล้วแบบ
อืม
เขาจะทำแบบตอนเด็กๆอ่ะเพราะเขาต้องเป็นแผนกฆ่าไก่ถ้านั่นเขาจะ ปาดหลอดลม
อ๋อครับ
หลังจากนั้นไม่นานเขาก็ป่วยเป็นไทรอยด์ก่อน
อ๋อครับ
หลังไทรอยด์เสร็จก็กลายเป็นมะเร็งตรงก้อนหมอก็ผ่า
ครับ ครับ
แต่ที่เด็ดกว่านั้นเขาต้องใส่เหล็กหนีบไว้อะมันจะเจ็บเมื่ออากาศร้อนเมื่อไหร่เนี่ยเหล็กตัวนี้ค่ะมันจะเจ็บมากเขาบอกเขาผ่าไป แทนที่มันจะหายมันกลับเจ็บแบบไม่มีวันที่สิ้นสุด ถ้าเอาเหล็กออกเลือดไปเลี้ยงเมื่อไหร่มะเร็งจะกลับเข้ามาที่กล่องเสียง
อืม
เพราะนั้นมันอยู่แบบทุกข์ทรมานแต่เราก็คิดว่า ถ้าเขาเข้าใจมันปฏิบัติธรรม โดยที่ว่าไม่ได้ด่าไม่ได้ว่าไม่ได้ไปแค้นผู้หญิงใดไม่แค้นผู้ชายไม่แค้นผู้ใด เขาจะหาย แต่นี่เขาสวดมนต์ไปด้วยเขาด่าไปด้วย
อืม
สวดมนต์กรรมฐานไปด้วยเขาแช่งคนไปด้วย
ไม่ปล่อยวาง
มันไม่
ทำบุญไปด้วย ด่าไปด้วยทำผิดศีลไปด้วย
มันไม่ได้ ไม่ได้
ทำบุญไปด้วยผิดศีลไปด้วย
ไม่ได้ครับไม่ได้ครับ
แต่สิ่งที่เขาได้คือ เมื่อเขาผิด เราก็ไม่รู้ว่าชะตากรรมตรงนี้มันจะไปโผล่ตรงไหน
ครับ
หมายถึงว่าไอ้ตรงมะเร็งตรงกล่องตรงก้อนเนี่ยที่เขาหนีบไว้อะ
ครับ ครับ ครับ
มันจะไปโผล่ตรงต่อมน้ำเหลืองคือมันสามารถทำให้อายุของเขาแค่30กว่า
ครับ
33 34มันจะไปจบที่45หรือเปล่า
ครับ
อืม
เขาจะเหลือเวลาอีกประมาณกี่ปี
คนเรา
เขามัวแต่เกลียดคนนั้นว่าคนนู้น
อืม
สวดมนต์บางวันก็ยกกรรมฐานเนี่ย ขอสาปแช่งเลย
โอ้
อันนี้คือมันอยู่ที่จิตนะคะกรรมฐานไม่ได้ให้เป็นคนใจแบบนี้นะคะเราเจอลูกศิษย์แต่ละคนเนี่ย บางครั้งเราแก้ไม่ได้ละเพราะว่า
ครับ
ถ้าพูดไม่ฟังทำตัวเหนือ
ครับ ต้องปล่อยให้เป็นกรรมไป
ทำตัวเหนือกว่าเพราะว่าเขาคิดว่าเขาแน่ละเขาเห็นนะขอให้เห็นได้จริง
ครับ ครับ
จิตต้องไม่เป็นคนที่โกรธวันนี้ทำงานมามีคนมาเบียดใจ หนูจะสาปแช่งมันหนูจะขอให้มันปีอันเป็นไป
ไม่ดีครับ
เรา ก็รู้สึกว่าเบรกได้ช่วงแรกช่วงหลังนี่เบรกไม่ได้คือเราเอือมละอาในการที่จะไปเบรกเขา
ครับ
พอเบรกปุ๊บเรารู้สึกว่ามันไม่เหมาะสมเลยที่คนใกล้ตัวจะเป็นคนจิตแบบเพศนี้เราก็เลยปล่อยมือ
ครับ
ไปตามทางเลยไปทางเส้นนรกของเธอตามปรารถนาเลยเราก็ปล่อยเขามี
ครับ
ไม่ใช่ว่า คนที่มาร่วมเส้นทางของการแก๊งสแกนกรรมจะเดินเส้นร่วมเส้นทางกันไปตลอดรอดฝั่ง
ครับ
ไม่ได้จับมือกันไปถึงตลอดรอดฝั่งกัน
ครับ
เราบางครั้งเราเหนื่อยเราท้อเรารู้สึกว่าเขามันเหมือนคนละเส้นอะ
ครับ
เส้นบุญกับเส้นบาปมันเริ่มแบบชัดเจนขึ้นแล้วก็บางครั้งเราก็ปล่อยไปกัน
ครับ
ไปตามเถอะไปตามทางที่หนูสะดวก
ได้แค่ไหนแค่นั้น
<laughs> อันนี้นะคะแค่ไหนแค่นั้นไม่ใช่ อาจารย์แม่ใจสวยมากค่ะเอาขอบคุณค่ะสวยมากค่ะวันนี้ขอบคุณค่ะนิชาไม่เห็นมาเที่ยวเลยนะน้องหญิง เพราะนั้นว่าเรื่องของการปฏิบัตินะคะมันเรื่องที่ เราต้องถือศีลด้วยไม่ใช่ สวดมนต์ภาวนาแต่ศีลไม่มีมันเหมือนกระเชอก้นรั่วนะคะตักเท่าไหร่ก็ไม่รู้จักเต็มเพราะนั้นว่า ถ้าเราอดกิเลสวันนี้ เวลาเราบารมีเต็มมาเราจะเข้าใจว่าเราอยู่อย่างมีความสุขไม่ได้มีคู่ครองแล้วก็ไม่ได้เป็นทุกข์เรา มีเงินเพียงพอ
แชร์
อืม
เราอิ่มใจในเงินที่เพียงพอของเราอะค่ะเราก็ไม่ได้แบบรู้สึกว่าลำบากหรืออะไรนะคะ
แชร์ เพื่อนผมอยู่
มีบุญกุศลเทพเทวดาช่วยเหลือมากมายและมนุษย์ support มาเยอะแยะนะคะอันนั้นว่า ตั้งใจปฏิบัติไปแล้วผลบุญจะให้ผลเองเมื่อวันที่เกิดเป็นบุญจริงๆนะคะ ตอนที่มันยังไม่เกิดแสดงว่าบุญเราอ่ะมันไม่เพียงพอเช่นว่าเราสวดไปเราก็ท้อไป มีหลายคนนะสวดไปร้องไห้ไปมีไหมคะ มีที่นี่มีใครสวดมนต์แล้วร้องไห้ไปบ้างท้อใจความรักบ้างการเงินไม่มีใครช่วยเหลือบ้างท้อเงินน้อยบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ปิติครับ สมมาปิติครับอาจารย์
ก็ ถ้าหากไม่มีตัวนี้ค่ะมันก็ไม่สามารถทำให้เราเข้าถึงการกรรมฐานที่แท้จริงได้กรรมฐานแบบแท้จริงมันก็คือการปล่อยวาง
อืม ได้ของว่าง
ถ้าปล่อยวันไหนที่มันไม่ได้อยากไม่ได้อะไรแล้วอะค่ะมันกลับมีแต่วันที่เราอยากอะมันไม่มี
มันจะขึ้นเรื่อยๆคนนี่คือคนดู
อืม
เพราะนั้นว่าอาจารย์นะ
อืม
อาจารย์เป็นคนดู
สัมผัสทุกรสชาติของชีวิตอะค่ะ
ใช่ใช่
เพราะนั้นว่าไม่มีเงินก็มีแล้ว
ตอนนี้
อืม
ไม่มีเงินก็เป็นมาแล้ว
ตอน
อืม
ป่วยหนักก็เป็นมาแล้วแล้วก็
อืม
แต่ก็ยังอยู่ในขั้นตอนของการเจริญภาวนาอย่างไม่ขาด
ต้องเพื่อน
อืม
ตอนสวดมนต์ก็มีบางครั้งนะคะที่เรารู้สึกว่า เราก็ไม่ค่อยพัฒนาเท่าไหร่จนกระทั่งเรารู้สึกว่า เราปฏิบัติน้อยไปนะว่าเราไม่เข้าถึงกรรมฐานแบบแท้จริงก็คือเรื่องของ เขาเรียกว่ากิเลสในจิตนะคะถ้ากิเลสในจิตเรายังมีอยู่กรรมฐานมันก็ยังไม่ให้ผลเพราะว่ากิเลสยังเป็นตัว ดึงพลังจิตของเราทำให้เราอธิษฐานจิตไม่ได้สำเร็จคือไม่สะอาดพอ เพราะนั้นว่ากำลังจิตเวลามันจะ ให้ผลนะคะมันต้องว่างและโล่งพอมันว่างและโล่งมันอธิษฐานจิตถึงนะคะต้องสะอาดไหมสะอาดถ้าเรา มีจิตที่บริสุทธิ์มีความรู้สึกเข้าใจในธรรมะว่าคนเขาด่าเราอะ เบียดจิตใจเราแต่ก็ไม่เป็นไรเราอภัยให้ได้แล้วก็ไม่ได้รู้สึกโกรธเกลียดอะไรเราอธิษฐานจิตถึงนะคะอย่างเงี้ยเราก็สามารถแผ่บุญกุศลถึงบุคคลต่างๆท้อค่ะรู้สึกทำดีไม่ค่อยเห็นผลอันเนี้ยเขาเรียกว่าทำดีไม่ค่อยเห็นผลบารมียังน้อยอยู่เป็นการชดใช้กรรม เคยร้องเพราะปิติครับโอ้ดีมากค่ะคุณ ขมดขมานอะไร
ขบถมาร
ขมดมาน <laughs> ทำไมต้องเป็นขมดมาน
ช่างพันธุ์เขาบอกว่าขบถมารคือเขาขบถคือกบฏกับพวกที่ใครเป็นมารของ
พระพุทธเจ้าอย่างเงี้ย
ใช่ครับผม ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับมารกับกิเลสพวกเนี้ย
แต่จริงๆถ้าใครที่สวดมนต์แบบเป็นประจำแล้วก็ว่างก็เข้ากรรมฐานส่วนมากจะได้ดีหมดนะคะ การที่ ในโลกนี้ไม่มีอะไรเที่ยงขอเตือนอีกสักนิดนะคะว่าการที่บางคนบอกตัดสินใจบวชเป็นแม่ชีแม่ชีก็มีทุกข์ พระก็มีทุกข์ไปเจอมาแล้วจงอยู่แบบในโลก
ทุก ทุกหนักกว่าเรา
ศีลห้า
พระอาจารย์เขาบอกว่า
แบบหลวมๆ
มีพ่อแม่ครูบาอาจารย์พูดอยู่คำหนึ่งว่า อย่าคิดว่าวัด ฮะกิเลสจะกลัววัดนะครับ
ใช่ค่ะ
ไปบวชแล้วจะดีจะอยู่ในวัดแล้วจะดีจริงๆนะครับมันเหมือนกับว่าเรา ถ้าเราได้ ศึกษาธรรมจริงๆนะฮะโดยการที่เรา ตั้งใจและปฏิบัติแล้วก็มีโอกาส อันดับแรกก็แค่ภาวนา พุทโธดึงลมยุบหนอพองหนอแค่เจริญอานาปานสติในการที่เราอยู่ทั้งวันโดยที่ไม่ต้องไปปฏิบัติที่วัดหรืออยู่ที่บ้านก็ทำได้นะครับผมขอแนะนำคำเดียวว่า คือเจริญอานาปานสติไปให้สติอยู่ในกาย ตั้งฐานกาย แล้วมันก็จะมีตัวที่เรารู้ว่าเราจะมีสติตลอดทั้งวัน
ตัวไหนที่เป็นตัวและล่อเป้าเรารู้ป่ะตัวที่ว่ารอตอนที่เราจะเริ่มแบบ
ตัว
เราจะปล่อยวางแล้วมันล่อเป้าเรา
ครับ
กิเลส
กิเลสมันจะมาแล้วว่าสมมติว่ามันอยู่ๆก็มีคนมาขอซื้อตึกเฮีย
ใช่
อ่ะเฮีย28 ล้านได้ไหม3 ห้อง
ครับ
ตัวล่อเป้าคืออะไร
ตัวรอบก็คือ
ยึดละยึดละมันไม่คุ้มมันอยากได้เยอะกว่านี้
ใช่ครับผม มันอยากได้เยอะกว่านี้
มันอยากอย่างนั้นอย่างนี้อันเนี้ยเขาเรียกว่าตัวล่อเป้าเฮีย
มันต้องมากกว่านี้เขามีให้ผมได้คือเขาแล้วมันเหมือนมโนนะอาจารย์มโน
ถูก
ว่าเราต้องได้มากกว่านี้แล้วเป็นตัวทำเป็นเขาเรียกตัวโลภนะอาจารย์นะ
เพราะแล้ว แต่ ตัวโลภจะออกมา
ออกมาเลย
มันล่อเรา
โลภก่อนเลย
เพราะนั้น
แล้วพอโลภเสร็จเราก็จะมาดูว่ามันยึดอยู่ไหม ไม่งั้นคุณก็ต้องตายไปกับเขาหรือไม่ก็ต้องทุบไปอย่างเงี้ยแต่ว่าบังเอิญผมโชคดีอยู่กับอาจารย์นะเดี๋ยวอาจารย์พาไปทำบุญเดี๋ยวก็จะมีปัจจัยไหลเข้ามา เพื่อต้องการเป็นน้ำมันอะเลี้ยงได้ฟันเฟืองหมุนไปแก๊กเหมือนนาฬิกาแก๊กทุกวันทุกอาทิตย์แก๊กหนึ่ง
ก็จริง เฮียกินบุญน้อยเฮียเป็นบุญที่เขาเรียกว่าน้อยเพราะว่า อย่างเราได้อะไรก็มาเรื่อยๆหรือมาอย่างเฮีย
ได้ง่าย
ได้เป็นหลักแสนหรือว่าหลักหมื่นหลายๆหมื่น
พี่ออสอาจารย์ออส
เพราะว่า ตัวโปร่งตัวโปร่งจิตอ่ะมันเริ่มมาละ
อะไร งั้น ครับ
คือความเบาสบายกายสบายใจมันเรียกทรัพย์เอง
ครับ
อันตอนที่เฮียไม่สบายใจเรื่องของครอบครัวเฮียเป็นทุกข์อ่ะ
ครับ
อธิษฐานจิตยังไม่ขึ้นเลยเฮียมันมีน้ำหนักมันหน่วงจิตแบบนี้ค่ะมันหน่วงถ้าเราไม่สบายใจแล้วเราไปอธิษฐานจิตอ่ะมันไม่ค่อยสำเร็จ
ใช่ ครับ จำแน่จำแน่ จำแน่ ครับ
พอเฮียมาทำไมถึงเวลา กลุ่มมีการ entertain เฮียให้เฮียมีเสียงหัวเราะแล้วรู้สึกว่า
ครับ
เฮ้ย1 ปี2 ปีที่ทุกข์มีแต่น้ำตาแล้วเฮียมาเจอทำไมมี แบบเหมือน support ความรู้สึกว่าทำไมมีความสุขอย่างเลย
ครับ
ได้ยินเสียงหัวเราะ ได้มีความสุขแบบปลดปล่อยเพราะต้องการให้เฮียปลดปล่อยในสิ่งที่เฮียเป็นทุกข์
ครับ ครับ
แล้วก็มีการอยู่กึ่งกลางระหว่างทางโลกและทางธรรมไม่เน้นไปทางธรรมจนหนักจนตึง
ครับ ครับ
และไม่ได้ทางโลกไปทางกิเลสตัณหาราคะแต่อย่างใดหมายถึงว่าไม่ต้องไปหลง
โฟกัสโฟกัส
อยู่แค่ บำแบบเหมือนกับกึ่งกลางนิดอยู่คนละนิดคนละหน่อยแบบไม่อยู่แบบสิ่งใดให้ตึงเกินไปหรือมากเกินไปเพราะนั้นว่าพอเฮียมีความสุข
ครับ อ่าครับ
เฮียก็จะเริ่มแบบ เงินเข้ากระเป๋าเยอะ
ครับ
ตั้งแต่นี่มาน่าจะเกือบล้านแล้วนะ
ครึ่งปีครับ
ครับ
ไม่กี่เดือนนี่เป็นล้านนะ
ครึ่งปีแล้วครับ
เอามาอยู่ในกลุ่มสแกนกรรมนี่ประมาณ รวม7 เดือนนะฮะรวมๆ7 เดือน
ค่ะ
ก็ ถือว่ามีรายได้
มีความสุขดีครับ
ไม่ต่ำกว่าเป็นล้านนะครับ
อันนั้นว่า
ก็ได้ดูแลพระศาสนาด้วยครูบาอาจารย์ด้วยแล้วก็ดูแลตัวเองด้วยครับ
ถูกค่ะแล้วก็หน้าตาก็เปลี่ยนไปเพราะว่า
ครับ ครับ
หล่อขึ้น
พวกเราเป็นศัลยกรรมนะคะสังเกตนะคะแต่ละคนจะสักคิ้วถามว่าทำไมต้องสักคิ้วเป็นผู้ชายทำไมต้องสักคิ้วเพราะเขาใช้หน้าตาในการเจรจา
ครับ อ่าฮะ
นะว่าผู้ชายจะคิ้วดำๆ เหมือนปิงแต่ละคนก็จะถูกจับไปทำ คิ้วสักคิ้วนะคะเฮียเมงนี่จะไม่มีคิ้วเลยนะคะตอนแรกก็พยายามให้มีคิ้วเพื่อทำให้เขาดูโง่เฮงดีเวลาเขาไปเจรจาค้าขายอะไรเงี้ยก็จะมีคนชอบเขายิ่งชอบอยู่แล้วก็จะชอบหลงไหลมากขึ้น <laughs>